สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน หน่วยสนุกกับสี สัปดาห์ที่ 21 ค่ะ ชั้นอนุบาล 2/1 ทุกสิ่งรอบๆตัวเราล้วนมีสีสัน ท้องฟ้าสีฟ้า ต้นไม้สีเขียว รถสีชมพู รุ้งกินน้ำมีหลายสี เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่า สีมาจากไหน เราไปดูกันค่ะ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้สีต่างๆมาจากไหน เด็กๆรู้ไหมคะว่า สีมาจากไหนกันบ้าง ก็มาจากแม่สี3สี นั่นก็คือ 1. สีแดง 2. สีเหลือง และ 3. สีน้ำเงินค่ะวันที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้ สีทำให้เรารู้สึกแตกต่างกัน เช่น สีแดงทำให้รู้สึกร้อน เผ็ด ระวัง เช่น ไฟสีแดงทำให้เรารู้สึกร้อน พริกสีแดงมีรสเผ็ด และรถดับเพลิงสีแดงทำให้เราต้องระมัดระวังค่ะ สีเหลืองทำให้เรารู้สึกสว่างสดใส เช่น ดอกทานตะวัน กล้วย และข้าวโพดค่ะ และสีน้ำเงินทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย เหมือนน้ำทะเล และท้องฟ้าค่ะ วันที่ 3 เด็กๆจะได้เรียนรู้การผสมสี จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราผสมสองแม่สีเข้าด้วยกัน สีแดงผสมสีเหลือง ได้สีส้ม ซึ่งได้แก่สีของส้ม และแครอทค่ะ สีเหลืองผสมสีน้ำเงิน ได้สีเขียว ซึ่งได้แก่มะนาว ใบไม้ค่ะ สีน้ำเงินผสมกับสีแดง ได้สีม่วง ซึ่งได้แก่องุ่น และมังคุดค่ะ และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราผสมสามแม่สี เข้าด้วยกัน ก็จะได้สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ เด็กๆลองไปผสมสีกันดูนะคะ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้สีจากธรรมชาติ สีที่ได้จากดอกไม้ชนิดต่างๆ เช่น ดอกชบา ดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรือง ดอกทานตะวัน ดอกอัญชัน และดอกกุหลาบค่ะ ซึ่งสามารถนำมาระบายสีรูปภาพได้ค่ะ สีที่นำมาประกอบอาหาร ทำให้มีสีสันสวยงาม น่ารับประทาน ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ได้แก่ สีของใบเตย สีของฟักทอง สีของแครอท สีของดอกไม้ดอกอัญชัน และก็น้ำอัญชันนั่นเองค่ะ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้สีในชีวิตประจำวันค่ะ สีในชีวิตประจำวันที่เราเห็น เช่น ป้ายต่างๆ ไฟจราจรมี3สี เด็กๆลองมองไปรอบๆตัวสิคะ ว่าสิ่งของต่างๆรอบตัวเด็กมีสีอะไรบ้าง วันนี้ครูใส่เสื้อสีอะไร แล้วเด็กๆล่ะคะ ใส่เสื้อสีอะไรกันบ้างเอ่ย ก็จบไปแล้วนะคะ กับหน่วยสนุกกับสี เด็กๆสามารถรับชมรายละเอียดเกี่ยวกับคลิปสีสนุก ได้จากลิงก์ใต้ description นี้ได้อีกนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ